โอเคไม่ดีแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกัน <coughs> ถึงไหนแล้ว เมื่อสองเดือนที่แล้วอ่าใช่เมื่อสองเดือนที่แล้วมี พี่ที่เขาชื่อใน YouTube นะว่า เอฟ เอฟ แอล Studio เขาได้มาเม้นอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ย สนใจเข้าร่วมสังกัดไหมครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ eSport Debut ด้านบนนี้เป็นไงเหมือนเหมือนเหมือนเดะเหมือนเดะ หลังจากนั้น ผ่านไปหนึ่งเดือนตัวผม ไม่สิต้องชี้แจงอย่างนี้ก่อนว่า ไอ้ YouTube อ่ะมันจะป้องกันข้อความที่เป็นสแปม ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดแบบเขาเรียกอะไรพิมพ์มายาวๆตัวอักษรซ้ำๆแบบ R แล้วก็สระ R ยาวๆๆๆๆมันจะบล็อกเอาไว้แล้วแบบผมจะไม่เห็นแบบมันจะไม่แจ้งมันจะไม่แจ้งเตือนด้วยนะมันจะแบบเก็บแอบแอบเก็บเอาไว้เงียบแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือลิงก์ YouTube เนี่ยเป็นอะไรกับลิงก์มากก็ไม่รู้ทั้งในแชทสดก็เป็นลิงก์ก็ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าพี่เขาพิมพ์มาพร้อมกับมีลิงก์ของ ยู อาร์ แอล มาให้ นั่นหมายความว่า ตัวผมไม่เห็นข้อความนั้น จนหนึ่งเดือนต่อมาผมได้เข้าไปเช็คก็คือแบบวันนั้นอ่ะคืออยากจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยข้อความแบบคือจะเข้าไปตอบข้อความที่มันค้างๆเอาไว้แบบที่มันมีสาระสำคัญอ่ะ ก็เข้าไป จนปรากฏว่ามันมีคำว่าแบบอาจจะเป็นสแปมผมก็เฮ้ย อะไรวะจนแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยพี่เขาทักมานี่หว่าแล้วตัวผมอ่ะ ขออภัย ตัวผมอ่ะ อยากเข้าสังกัดอยู่แล้วคือเอาง่ายแบบเฮ้ย stream มาทั้งชีวิตอ่ะ คือแบบเอ้ยอยากมีสังกัดสักครั้งหนึ่งอ่ะคือแบบไม่ใช่สักครั้งดิอยากมีสังกัดอ่ะเพราะว่าเขาจะสังกัดเขาจะนำเราไปสู่ในสิ่งที่ดีขึ้นตอนเนี้ยโลกของผมมันอยู่ในแค่ในห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆของผมอ่ะตอนเนี้ยโลกของผมแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผมเข้าสังกัดผมจะได้อะไรมากขึ้น มากกว่านี้คือมันอาจจะมองว่า ผมเห็นผลประโยชน์ แต่ เขาเรียกอะไรอ่ะสุดท้ายแล้วคือผมทำเต็มที่กับมันผมเขาอยากได้อะไรผมผมช่วยเขาทุกอย่างหมายถึงว่าแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะการการสั่งการอะไรเงี้ยคือแบบไม่ไม่ใช่ว่าเฉพาะสังกัดของผมนะคือที่ไหนอ่ะสมมุติแบบเฮ้ยผมได้งานมาแล้วมันเป็นงานที่ผมอยากทำอ่ะนึกนึกออกปะคือแบบผมอยากเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็แบบเฮ้ยมีข้อเสนอยื่นมาแบบเฮ้ยผม รับผมเข้าสังกัดเพื่อเป็นสตรีมเมอร์อะไรเงี้ยเฮ้ยใครจะไม่รับวะถูกต้องปะนั่นก็เลยทำให้ผมทักพี่เขาไปผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่ผมขอโทษ เนี่ยผมก็เข้าไปในลิงก์แล้วก็แบบพยายามเข้าไปแบบจะไปกรอกเอกสารน่ะเออมันจะเป็นลิงก์อยู่ ใช่ผมก็เข้าไป แต่แบบสุดท้ายแล้วผมทักเพจไปใช่ใช่เพจ overmix Gaming ทางด้านนี้ overmix Gaming โอ เอ็ม จี ใช่เห็นไหมเห็นฟันไหมฟันอ่ะเป็นตัว M นั่นแหละนั่นแหละเสร็จปุ๊บพี่เขาก็คุยกับผมว่าเฮ้ยเนี่ยมันพี่เขาติดต่อไปจริงๆแต่ตอนนั้นพี่เขาลืมพี่คนนั้นชื่อพี่พี่โฟกใช่ ก็ตอนเนี้ยผมรู้จักกับเขาแล้วก็ เออผมผม respect เขาผม respect พี่ๆทุกคนในในในสังกัดเนี้ยเออเขาแบบผมเยี่ยมอ่ะผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่สิวะคือสังกัดที่แบบ โคตรเฟี้ยวอ่ะผมบอกให้ อ่าถึงไหนแล้ววะ เออเออเออผมก็แบบวันนั้นก็ไปคุยกัน ถ้าเกิดใครสังเกตก็คือแบบประมาณผมปิดแชทผมปิดหน้าจอไปวันนั้นประมาณแบบห้าเขาเรียกสองสามนาทีเพื่อไปคุยเรื่องไอ้ไอ้เรื่องสังกัดอะไรอย่างอย่างเงี้ยผมปิด stream เร็วมั้งวันนั้นอืมก็ไปคุยเรื่องสังกัดอะไรเงี้ยแล้วก็ผมได้เจอกับ ผมเรียกเขาว่าเป็น เอ่อถ้าใช้คำว่าหัวหน้ามันก็อาจจะดูแบบทางการเกินไปเรียกว่าอะไรดีวะ ลูกพี่ใหญ่เออใช่ลูกพี่ใหญ่ผมจะเรียกเขาว่าลูกลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่คนนี้ชื่อว่าพี่มิวใช่เขาเป็น เหมือนแบบเป็นคนเปิด เป็นคนเปิดอะไรเป็นคนสร้าง Overmix นี้ขึ้นมาเท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมจำได้เขาเป็นคนสร้าง Overmix ขึ้นมาแล้วเขาแล้วผมก็ได้คุยกับเขาแล้วผมรู้สึกว่า สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันผมมองเห็นถึงอนาคตแล้วก็แบบ เขาช่วยผมเต็มที่เขาช่วยทุกๆคนคือเอาง่ายว่าผมอธิบายคำว่า e-sport debut ขึ้นสิวะ ไม่ใช่ไม่ขึ้น ไอเนี่ยตัวเนี้ยให้ฟังว่ามันว่ามันคืออะไรทำไมก็ถึงสร้างนี้ขึ้นมาพี่มิวสร้างขึ้นมาเท่าที่ผมรู้นะ คือ e-sport debut ชื่อมันก็แบบตรงตัว e-sport ก็คือการเล่นเกมมันเป็น อะไร electronic sport อ่า debut หมายความว่าอะไร debut ที่ผมรู้ก็คือเขาจะพยายามหยิบสตรีมเมอร์ที่มีความสม่ำเสมอในเรื่องของการ stream มีคนดูเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่ แล้วก็มาเติบโตกับมาเติบโตกับทางเขาก็คือทาง eSport Debut กับทาง Overmix Gaming ใช่นี่คือหัวใจสำคัญก็คือเขาจะหาคนที่ stream อ่ะ <laughs> น้ำเยอะจังเว้ย <laughs> โอ้เธอเขาก็ไม่ได้เตรียมมาไงเธอนึกออกไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาเป็นว่าผมก็ได้คุยกับพี่นี่แหละพี่มิวลูกลูกพี่ใหญ่ผม แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอุดมการณ์เดียวกันอะผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จัก ทาง eSport Debut ก็เหมือนกันเขาจะใช้เขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะได้ผลประโยชน์จากตัวผมด้วยก็คือแบบต่างฝ่ายต่างได้กันอ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าได้อย่างนั้นนะหมายถึงว่าแบบทุกคนต่างช่วยเหลือกันดีกว่าอ่าใช้คำนี้ทุกคนต่างช่วยเหลือกัน เสร็จปุ๊บผมก็ตกลงคุยกันเรียบร้อยปุ๊บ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 แล้วผมก็รู้จักกับพี่อีกสองคนเพิ่มขึ้นมาก็คือพี่โฟกที่ผมเล่าให้ฟังว่าเขามาทักผมแต่ผม ไม่ได้ตอบ <laughs> แล้วก็พี่ดิวพี่ดิวนี่คือลูกพี่ลูกพี่ผมเป็นลูกพี่ธรรมดาไม่ใช่ลูกพี่ใหญ่ ใช่เป็นลูกพี่ก็คือแบบ ผมเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมจะมีบอสหนึ่งคนก็คือพี่ดิว แล้วก็พี่ดิวจะมีบอสอีกคนนึงก็คือพี่มิว ใช่ เสร็จปุ๊บผมก็เล่าเขาเลยผมผมก็คุยกับเขาว่าเฮ้ยผมมาถ้าเกิดแบบผมมา stream ที่เนี่ยผมผมต้องทำอะไรบ้าง ผมก็เขาบอกว่าผมก็ stream แล้วก็เอาโลโก้ eSport Debut มาแปะ เอา overmix Gaming มาแปะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบเฮ้ยมันจะมีด้านล่างของผมตรงนี้เห็นไหม eSport Debut กับมุมขวาล่างของผม นี่ eSport Debut เอ้ย overmix Gaming อ่าเอามาแปะ แล้วก็พูดเชิญชวนให้อืมพูดเชิญชวนอ่ะก็เหมือนเป็นสตรีมเมอร์หนึ่งคนที่แบบเชิญชวนให้ทุกคนมามา enjoy ด้วยกันมารู้ทำความรู้จักเพจของเราทำมาทำรู้จักของผม ใช่ โดยที่ลูกพี่ใหญ่ของผมเป็นเขาเขาเรียกว่าว่ายังไงอะเปิดโอกาสของผมหมด คือผมรู้สึก respect ลูกพี่ใหญ่ของผมมาก เอ้าผมจะเปลี่ยนหน้าจอทำแมวอะไร คือเขาบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะเจมส์ stream สองช่องทางใช่ไหมเขาบอกเขาถามผม ผมบอกว่าใช่ครับ พี่มิวก็บอกว่าเนี่ยเจมส์ก็ stream ตรงนี้ไป แล้วเจมส์ก็ stream ตรงนี้ด้วย ใช่แต่เขาเรียกมา stream ในเพจของเพจของเขา แล้วก็เจมส์ก็ stream YouTube ของเจมส์ไป ก็คือแบบเหมือนแบบพี่เขาแบบไม่ได้ปิดกั้นผมอะว่าแบบเฮ้ยเจมส์ต้อง YouTube เอ้ยเจมส์ต้อง Facebook เท่านั้นนะ YouTube อะทิ้งไปเลย เออคือแบบเขาใจดีมากเขาเขาเขาแคร์ผมเขาไม่ใช่แคร์สิคืออะไรเขาความเป็นธรรมอะคือเชี่ยนี่คือสุดของเท่าที่ผมอยากเจอบอสอะไม่ใช่บอสสิเขาเรียกอะไรลูกพี่ใหญ่อะเออเพราะเพราะเพราะผมเคยทำงานไงเข้าใจไหมคือผมเคยทำงานฝึกงานมาก่อนแล้วผมเจอลูกพี่ที่แบบวัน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 จ้องจะด่าแต่ผมอะคือแบบแม่งเป็นอะไรที่แบบแย่มาก แต่แบบพอผมเจออย่างนี้ก็แบบผมรู้สึกดี เสร็จปุ๊บ ประมาณวันที่วันที่ห้าวันที่ห้าเดือนเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยเดือนกันยาใช่ไหมเดือนนี้เดือนกันยาใช่ไหม September เราก็มีการเขาเรียกอะไรผมนัดเขาเรียกเขาพี่อ่ะนัดผมไปเจอไปคุยเรื่องของงานเรื่องของอะไรอย่างนี้ แต่หลักๆก็คือแบบอยากให้เรารู้จักกันรู้จักค่าหน้าค่าตา ผมก็ได้เห็นหน้าเอ่อพี่โฟกพี่ดิวแล้วก็พี่มิวแล้วก็ทีมงานของเขา ซึ่งขอบอกเลยว่าแม่งเป็นอะไรที่แบบเชี่ยแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะคือแบบมันเฟี้ยวจริงๆเว้ยคือ การทำงานของเขาอ่ะก็ friendly มาก ใช่ friendly จริงๆ friendly แบบ friendly โคตรๆอ่ะไม่ใช่ friendly แบบไอ้นี่นะแบบผู้หญิงกับผู้ชายนะคือผู้ชายกับผู้ชายอ่ะเขาคุยแบบผมไม่เครียดเลยอ่ะผมรู้สึกว่าผมยิ้มตลอดที่ที่ได้คุยกับพี่เขาจริงๆอ่ะคือมันแบบเอาง่ายว่าแบบโคตรเจ๋งอ่ะถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยเข้าสังกัดไหนมาก่อนนี่คือสังกัดแรกของผม แต่ผมรับประกันได้เลยว่าที่เนี่ยแม่ง the best โคตรแบบแม่งคือแบบ the best จริงๆอ่ะหลังจากที่ผมได้ไปฝึกงานที่ไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ของผม แล้วผมก็เจอลูกพี่ที่แม่งไม่ไม่เฟี้ยวอ่ะเออแต่มาเจอที่เนี่ยโคตรเฟี้ยวบอกให้ แล้วยังไงอีกอะอ่าใช่เขาก็คุยกันหมดแล้วมั้งใช่ไหมนี่ก็คือเรื่องราวของการเป็นเข้ามาได้สังกัดผม ใช่ใช่แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังงานในอนาคตของผมแล้วกัน อืมเขาเรียกว่ายังไงอะตอนนี้ที่ผมได้รับมอบหมายก็คือการการการ stream การ stream ผ่านเพจก็เนี่ยแหละเพจของ overmix Gaming แล้วก็ stream ใน YouTube ของผม แล้วก็แบบให้คนดูทั้งสองช่องทางอ่ะมาแชร์กันมารู้จักกันเขาเรียกอะไรรี relate คนดูจาก YouTube อ่ะให้มารู้จัก overmix Gaming ด้วย แล้วก็นำคนจาก overmix Gaming ที่รู้จัก overmix Gaming มารู้จักตัวผมมารู้จัก noisech Channel ใช่ใช่แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ผมต้องเขียนอย่างสมมุติว่าแบบผมทำคลิปคลิปหนึ่งใช่ไหมผมก็นำมาเขียนเป็นบทความ แต่นี้น่าจะให้ลูกพี่ผมทำมั้งพี่พี่มิวน่าจะให้พี่ดิวทำเฮ้ยผมพูดได้ป่าวะเออนั่นแหละแต่ทุกคนก็น่าจะรู้ใช่แต่ผมว่าอนาคตผมก็คงได้ทำเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นผลงานของของผมอ่ะแต่ผมไม่ได้จะหวงผลงานนะนั่นหมายความว่าอะไรตัวผมจะเข้าใจผลงานของผมได้ดีที่สุดเข้าใจไหมแบบเฮ้ยผมจะสื่อแบบนี้ผมต้องการแบบนี้หรือไม่บางทีแบบผมก็ว่าแบบคือเขาเรียกอะไรอ่ะลูกพี่ผมทั้งหมดอ่ะเขาทำงานหนักกันมากเว้ยแล้วแบบงานแปลบทความมันเป็นงานที่ผมมองว่ามันตัวผมสามารถทำได้อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็หลายๆอย่างแต่ว่าแบบบางทีผมก็ลืมใช่ใช่แล้วก็เฮ้ยผมผมชอบมากเลยนะผมชอบมากเลยเดี๋ยวผมเล่าความประทับใจวันที่ผมไปให้ฟังคือวันนั้นอ่ะผมไปโดยผมไปโดย Grab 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 แท็กซี่มั้งอ่าเป็นครั้งแรกที่ผมใช้ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรสองร้อยกว่าบาทเอ้ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทผมก็ไปแล้วก็เจอพี่ๆทีมงานใช่เขาก็แบบต้อนรับอย่างดีเลยก็คือแบบคือเหมือนรุ่นคล้ายๆรุ่นรุ่นเดียวกันอารมณ์เหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะก็จบใหม่พร้อมๆกับผมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนแบบเฮ้ยก็คือเพื่อนกันอ่ะเออแล้วที่สำคัญเว้ยขากลับเดี๋ยวนึงผมไปหยิบผมผมไปหยิบอย่างนึงมาก่อนอ่านี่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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวในกระเป๋านี้มีอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือเมื่อเมื่อวันนั้นนะวันที่ห้าที่ผมได้ไปเจอเหมือนไปไปไป meeting ด้วยกันขากลับหลังหลังกินข้าวเสร็จประมาณหกโมงที่ผมโพสต์รูปอะวันนั้นจำได้ไหมที่ผมมา stream ตอนสองทุ่มที่มาสายๆนั่นแหละผมนั่งกินข้าวอยู่ที่นั่นตอนแรกผมว่าแบบจะถ่ายรูปเขาเรียกอะไรอะพี่ๆของผมอะแล้วก็แบบผมก็จะลงในเฟซอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าประมาณว่าแบบเฮ้ยผมเข้าสู่สังกัด overmix Gaming แล้วนะใช่ใช่แต่คือแบบผมไม่กล้าผมไม่กล้าขอถ่ายรูปไงเพราะว่าพี่แต่ละคนเขาแบบเป็นลุคที่เฟี้ยวอะแล้วแบบเฮ้ยเชี่ยผมเป็นลุคติ่มๆอะผมก็ผมก็ไม่กล้าขอถ่ายถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็เออเก็บไว้ไม่เป็นไรแต่ตอนที่ผมกินข้าวเสร็จแล้วผมไปนั่งในห้องของลูกพี่ใหญ่ก็คือพี่มิวแล้วก็แบบผมจะกลับบ้านแล้วแล้วทีเนี้ยผมต้องเรียก Grab ไงแล้ว Grab มันร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนั่นแหละก็ราคาเท่ากันทีนี้พี่มิวเขาหยิบเงินในกระเป๋ามาให้ผมคือแบบเฮ้ยเชี่ย คือเหมือนกับเขาพยายามจะออกค่ารถแท็กซี่ให้ผมอะแล้วคือผมตอนนั้นอะคือผมชั่งใจอยู่สองอย่างนะคือผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบเอาของของใครอยู่แล้วใช่นึกนึกนึกออกไหมคือผมไม่อยากได้ของของใครเลยคือ อืมผมไม่ใช่คนที่แบบต้องการต้องการจะได้ต้องการจะได้ทุกอย่างอะผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมเป็นคนที่ไม่อยากได้ของคนอื่นใช่ไหมแต่ผมก็ไม่กล้าปฏิเสธเหมือนกัน ใช่เขาเรียกว่าไงวะคือเขาเขาคือผู้ใหญ่อะแล้วแบบเขาให้อะไรมาอย่างเงี้ยเราควรจะรับเอาไว้ผมรับด้วยความเกรงใจอะคือผมเคยได้ยินมาว่า ถ้าเกิดเราเรารับของจากผู้ใหญ่อะเราไม่ควรใช้มือเดียว ใช่เราแบบเราไม่ควรแบบนี้ขอบคุณครับ เราควรจะทำ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมทำแบบนี้หรือผมทำแบบแบบนี้คือผมใช้สองมืออะคือแบบ ขอบคุณครับ สองร้อยบาทแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเว้ยประเด็นก็คือผมได้เงินมาแล้วใช่ไหม ผมไม่ใช้เงินของลูกพี่ผม ผมเดี๋ยวผมให้ดูนี่ผมผมเก็บเอาไว้เลยเขาให้แบงค์สองร้อยเขาให้แบงค์ร้อยสองใบมา ผมยังเก็บไว้อยู่เลย ใช่ผมยังเก็บไว้อยู่เลยผม นี่เว้ยนี่คือเงินสองร้อยบาทที่พี่มิวให้ผม ในการกลับกลับบ้านวันนั้นแต่ตัวผมอ่ะมีแบงค์ห้าร้อยอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยนี่คือเงินที่ผมได้จากลูกพี่ผมแล้วผมรู้สึกว่ามันคือเงินที่ผม respect อ่ะคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผม respect ใครสักคนหนึ่งแล้วแล้วเขาให้ของอะไรมาผมจะเก็บเอาไว้เพราะมันรู้สึกว่ามันคือกำลังใจของผม ใช่ใช่คือวันนั้นอ่ะผมเกือบจะซัดกับแท็กซี่เลยนะ เออพี่ครับผมมีแบงค์ห้าร้อยโอ้โหไม่เป็นไรมีทอนผมแม่งโคตรโล่งใจอ่ะแล้วก็แบบผมเก็บอันนี้มา แบงค์สองร้อยผมตอนแรกอ่ะคือผมอ่ะจะฉีดสไลด์แล้วก็เอาเก็บเข้ามือถือ เก็บเข้ามือถือแปะไว้อย่างนี้เพราะว่าแบงค์มันผ่านมือใครมาก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะแต่ที่เรารู้ก็คือคนที่ให้อ่ะ ก็คือผม respect เขา ใช่ แต่แบบไม่ใช่ว่าผมโรคจิตนะเว้ยผมจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึงนั่นคือเรื่องอาจารย์ของผมเป็นอาจารย์เมยสารินีอุ่ยตระกูลเป็นอาจารย์ที่ผม respect มากในการทำโปรเจกต์ก็คือเขาเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์ผม วันนั้นเขาให้ขนมมาเป็นขนมโดโซะอันหนึ่งโง่ๆเลย ผมไม่กิน ผมเก็บเอาไว้ แต่ตอนนี้ผมย้ายกลับมาแต่ผมอ๋อผมจำได้แล้วผมหิวเกิน ผมหิวเกินแล้วผมก็เลยต้องกินผมจำได้แล้ววันนั้น <laughs> แล้วผมก็ซื้ออันใหม่มาเป็นโดโซะรสเดียวกันเลยนะแล้วผมก็แบบเฮ้ยเนี่ยของอาจารย์ของของที่อาจารย์เมยให้เขาชื่อเล่นชื่อเมย อืมแต่ผมก็ผมก็ไม่อินอะแล้วผมก็กินแม่งเลย เพราะแบบ ผม ผมทำผิดไปแล้วอะแต่แบงค์สองร้อยเนี่ยผมสามารถเก็บได้แน่นอนเพราะมันกินไม่ได้ผมไม่หิวผมไม่กินแบงค์ เดี๋ยวเจนเอาไปใช้ให้หุย เงินสองร้อยของเขานะเธอ ถ้าไม่อยากหูแตกอ่ะอืมถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เอามาเป็นค่าค่าใช้จ่ายเฮ้ยเธอเขา respect เงินตรงนี้เขา respect เงินตรงนี้เธอเขา respect เงินตรงนี้ ชัวร์ <laughs> โอเคโอเคทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามาดูกัน